บทที่ห้าสิบหก หมอนิมิตซึ่งนิ่งฟังวิลลี่เล่าเรื่องต่างๆที่เขาได้รู้เห็นด้วยญาณพิเศษอันบังเอิญเกิดขึ้น สิ่งซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่ใช่ความฝัน แต่ก็ไม่แจ่มกระจ่างจนอาจปักใจเชื่อได้อย่างสนิท ตลอดจนกระทั่งความรู้สึกแปลกๆ เมื่อพบกับเด็กหญิงแพท อาจเป็นได้ที่คุณว่าคุณลำดวนหรือคุณทวดศรีนวลกลับมาเกิดเป็นหนูแพท หมอนั่งสมาธิดูไม่ทราบหรอครับ ความสามารถของผมไม่สูงถึงขนาดนั้น ผมทำได้เพียงส่งกระแสรู้ด้วยสัมผัสทางกระแสจิตว่าที่ตรงไหนมีวิญญาณอะไรอยู่บ้าง อย่างที่ที่เป็นเรือนแรม ผมเคยเห็นผู้หญิงที่คุณบอกว่าเป็นคุณลำดวน ซึ่งตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว เธอเกิดมาเป็นแพทใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่รู้ ถ้างั้นทำอย่างไรผมถึงจะได้รู้แน่ๆว่าแพทคือคุณลำดวนหรือเปล่า เพื่ออะไร หมอนิมิตถาม เออ อย่างน้อยก็เพื่อให้หายข้องใจ แววตาหมอนิมิตแสดงความสมเพชเล็กน้อย คุณทุ่มเทให้เรื่องนี้ถึงขนาดเลิกกับภรรยา ลาออกจากงานมาอยู่เมืองไทยเลยเทียวหรือวิลลี่ ผมอยากพิสูจน์ให้รู้แน่ คุณก็ต้องพิสูจน์เองด้วยการเพียรพยายามตามวิธีของการทำสมาธิแต่ละขั้นเพื่อให้บรรลุถึงญาณความรู้แจ้งในอดีตชาติของตนและของผู้อื่น ซึ่ง หมอนิมิตหยุดเว้นจังหวะเล็กน้อย ตลอดชีวิตคุณอาจไม่สำเร็จก็ได้ เพราะหากมันง่ายๆแล้วก็ทุกคนคงรู้เห็นหมดว่าชาติก่อนเคยเป็นอะไรมา หมอนิมิตยิ้ม มันคงจะอลเวงกันไปหมด วิลลี่ยังคงมีสีหน้าเคร่งขรึม เมืองไทยมีพระเก่งๆหลายรูปที่ว่าสำเร็จญาณขั้นสูง ผมจะไปพบท่านที่ไหนดีครับ พระที่ท่านสำเร็จญาณขั้นสูงจริงๆ ท่านก็ไม่บอกอะไรคุณง่ายๆหรอก เพราะพระพุทธเจ้าท่านห้าม ถือเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรม บางคนหรือบางรูปที่คุยโอ้อวดถึงการรู้อดีตชาติของตนเอง หรือของผู้อื่น มักจะไม่ใช่รู้จริง แต่อวดเพื่อให้คนเลื่อมใส แต่ผมว่าพระดอนนั้นรู้ ผมเคยเห็นท่านเมื่อผมอยู่ในสมาธิ ฉันก็ว่าท่านเก่ง แต่ท่านก็เหมือนพระที่ทรงคุณวิเศษทั้งหลายคือ ไม่พูดถึงเรื่องนี้ คุณลองไปพบท่านดูสิ หมอนิมิตไม่อาจให้ความกระจ่างได้ ยังมีความหวังอยู่ที่ท่านดอน วิลลี่เข้าไปพบท่านในกุฏิเล็กๆ ซึ่งท่านพักจำพรรษาและพักในเวลาที่ท่านไม่ได้ออกธุดงค์โปรดสัตว์ กุฏิเล็กๆของท่านมีห้องเดียว พอพ้นบันไดก็ถึงห้องนอน ตามธรรมดาท่านมักออกมานั่งสนทนากับผู้มาหาตรงม้าหินหน้ากุฏิ ห้องของท่านไม่มีสมบัติอะไรเลยสักอย่างเดียว นอกจากที่นอนผ้าบางๆและจีวรเก่าๆ ใช้ปูกับพับเป็นหมอน ผ้าห่ม ผ้าขนหนูสีเหลืองทุกชิ้น พับซ้อนกันวางแอบไว้ มีหนังสือพระธรรมทั้งไทยและภาษาอังกฤษ เยอรมัน วางอยู่เป็นตั้งข้างฝา แล้วก็บาตรวางคว่ำไว้เท่านั้นเอง ท่านนิ่งฟังวิลลี่เหมือนหมอนิมิต ท่านบอกผมได้ไหมครับ ว่าแพทคือคุณลำดวนจริงๆหรือเปล่า ถ้าจริงเธอจะทำอย่างไร ท่านถามเบาๆเสียงเรียบ ใบหน้าสงบเฉย ในตาสีน้ำตาลอ่อนใสแจ๋วของท่านดูบริสุทธิ์คล้ายในตาเด็ก ใบหน้ามีริ้วรอยแต่เพียงเล็กน้อย ทั้งๆที่อายุของท่านเกือบจะเจ็ดสิบแล้ว ผม เอ่อ วิลลี่กระดากที่จะตอบให้ตรงกับความในใจ ริมฝีปากพระภิกษุดูเหมือนยิ้มนิดๆ ถ้าไม่จริงล่ะ เธอจะทำอย่างไร สีหน้าของวิลลี่แสดงให้ท่านรู้ว่า เขาไม่เชื่อว่าจะไม่จริง ท่านนิ่งไปนิดหนึ่งจึงกล่าวเรื่อยๆว่า การล่วงหน้านั้นคิดจะคาดหมายได้ แต่ก็เฉพาะบางอย่างเท่านั้น บางอย่างที่ต้องอาศัยการมองเห็นให้ไกลออกไปในอนาคต แต่บางอย่างที่เพียงเสมือนความเพ้อฝัน เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด ปล่อยวางวางมันเสียก่อนไม่ดีกว่าหรือ สิ่งใดเมื่อถึงจังหวะ ถึงเวลาที่ควรจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นไปเอง แต่อย่าหวังว่ามันจะต้องเป็นแน่ เพราะไม่มีอะไรแน่นอนดอก แม้แต่เรื่องบุพเพสันนิวาส ท่านนิ่งไปนิดหนึ่ง กรรม ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบัน นั่นแหละคือเครื่องส่งเสริม หรือเครื่องตัดรอนได้เสมอ สมมติว่าเธอหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ ไม่ทำการทำงาน เธอจะอยู่ได้อย่างไรจนถึงวันนี้ สมมุติอีกว่าเธออยู่ได้ อยู่ไปวันวันหนึ่ง เฝ้ารอผู้หญิงที่เธอคิดว่าอาจจะมีบุพเพสันนิวาสผูกพันกันอยู่ แต่ใครเล่าจะเห็นเธอมีค่าคู่ควร สีหน้าชายหนุ่มใหญ่ แม้จะนั่งอย่างสงบ แต่แววตาของเขาบอกว่า เขามิได้เห็นคล้อยตาม เขาผิดหวัง เพราะเขาอยากรู้อย่างเดียวว่า แพทคือคุณลำดวนในชาติปางก่อนหรือไม่ อยู่กับปัจจุบันเถิด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เขาจะทำอย่างไรดีหนอจึงจะตระหนักความจริง ในตาของแพทคู่นั้นวนเวียนอยู่ในอารมณ์ของเขาทั้งเวลาตื่นและหลับ เขาฝันถึงคุณลำดวนบ่อยครั้งฝันเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเขาเห็นและกลมกลืนไปด้วยกับชาติอันเป็นอดีต แต่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน อาจเป็นเพราะเขาหมกมุ่นครุ่นคิดมากเกินไป มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับลักษณะที่เกิดจากญาณในครั้งหนึ่ง เขาอยากคุยกับบุญศรีเพราะรู้ว่าหล่อนเชื่อเรื่องราวการกลับชาติมาเกิดอย่างสนิทใจ เขาอยากได้คนสนับสนุนเขา จนใจที่บุญศรีรู้ภาษาอังกฤษไม่มากพอที่จะคุยกับเขาได้จะอาศัยลุงจรเขาก็ไม่กล้าเล่าเรื่องคุณลำดวนให้ลุงจรฟัง ลุงจรไม่เหมือนหมอนิมิตเขาคงทนไม่ได้ที่จะให้วิลลี่คิดถึงลูกสาวเจ้านายของเขาในแง่นั้น ผมอยากจะไปพบพระอาจารย์ที่เก่งๆทางวิปัสสนาซึ่งอาจสอนผมได้ถึงการระลึกชาติ เขาบอกกับบุญศรีโดยมีลูกสาวของบุญศรีเป็นล่ามแล้วก็พูดภาษาไทยกับบุญศรี ช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ บุญศรีชอบเรื่องนี้อยู่แล้วหล่อนชอบการไปหาและพบพระภิกษุ พูดผู้ที่ใครต่อใครพากันเล่าอ้างถึงคุณวิเศษต่างๆไม่ว่าพารูปใดสำนักไหนหล่อนดั้นด้นไปถึงแทบทั้งนั้นส่วนมากมักจะไปกับกลุ่มพวกพ้องมิตรสหายของหล่อน นายขจรไม่สนใจกับภรรยาเท่าใดนักเขาอายุมากแล้วเขามีความสุขกับการดูแลต้นไม้แยกหน่อกล้วยและบางทีเมื่อมันมีมากเขาก็ตัดขายไปบ้าง บุญศรีพาวิลลี่ไปหลายต่อหลายสำนักในกลุ่มของหล่อนบางทีก็มีสตรีผู้ทรงความรู้ด้านภาษาซึ่งสนใจเรื่องศาสนาและวิธีปฏิบัติสมาธิ หล่อนบางคนเหล่านั้นช่วยเป็นล่ามให้วิลลี่อันเป็นเหตุให้หล่อนรู้เรื่องราวของวิลลี่ ต้องท่านองค์นั้นสิต้องท่านองค์โน้นสิ หล่อนพากันแนะนำ ท่านเก่งนะลูกศิษย์ของท่านก็เก่ง แต่ทว่าบรรดาที่หล่อนพาไปพบนั้นวิลลี่ไม่เกิดความเลื่อมใส สิ่งนี้เป็นสัญชาตญาณของเขาเองอย่างพระดอนวิลลี่รู้สึกว่าท่านรู้จริงแต่ท่านไม่ยอมพูด ในที่สุดบุญศรีกับกลุ่มเพื่อนผู้สนใจเรื่องนี้ก็พาวิลลี่ไปพบพระภิกษุรูปหนึ่งท่านสนใจเรื่องวิญญาณและชาติภพ ตั้งแต่ยังเป็นนักหนังสือพิมพ์นักเขียนก่อนท่านบวช เมื่อบวชแล้วท่านก็ยังสนใจทั้งยังมีลูกศิษย์ลูกหาออกหนังสือเกี่ยวกับเรื่องชาติภพการกลับชาติและวิญญาณ จบบทที่ห้าสิบหก